อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ มาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ก่อนที่เราจะเรียนให้นักเรียนทุกคนยกมือขึ้นอ่านดูอาค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีซัดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี สัปดาห์ที่แล้วครูให้เราทำแบบฝึกหัดใช่ไหมคะ เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ นักเรียนทุกคนก็รู้จักแล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตเป็นแบบไหน มีลักษณะเป็นแบบไหน สิ่งไม่มีชีวิตเป็นลักษณะแบบไหนใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับ สำรวจสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต คุณครูให้นักเรียนสำรวจสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตแถวบ้านของนักเรียนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ครูจะยกตัวอย่างเช่น สนามเด็กเล่น แถวบ้านของเรามีสนามเด็กเล่นไหมคะ สนามเด็กเล่นเราดูว่าสนามเด็กเล่นของเรามีอะไรอยู่บ้างคะ ลองนักเรียนดูว่ามีอะไรบ้าง ลองสังเกตดูนะคะ นักเรียนสังเกตว่ามีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกัน ชิงช้า ชิงช้าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าไม่มีชีวิตคะ เป็นสิ่งไม่มีชีวิต ต่อไปมีอะไรอีก กระดานลื่น กระดานลื่นก็เป็นสิ่งไม่มีชีวิตเหมือนกันนะคะ เป็นของเล่นนะคะ ต่อไป นักเรียนหรือว่าคนนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิต เพราะว่าสามารถหายใจได้ เคลื่อนที่ได้ เคลื่อนไหวได้นะคะ ต่อไป ดอกไม้ ดอกไม้เป็นพืช ดังนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ดอกไม้ ต่อไป ต้นหญ้าก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะคะ ต่อไป ลูกบอล ลูกบอลเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าสิ่งไม่มีชีวิตคะ ลูกบอลเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เพราะว่าเป็นของเล่นไม่สามารถ เคลื่อนที่เองได้นะคะ อันนี้จะเป็นสนามเด็กเล่นที่เราพบหรือว่าที่เราสำรวจ มีทั้งสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่ 2 สำรวจสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปหน้า 22 นะคะ เปิดเลยค่ะ พร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมๆกับดูวิดีโอเลยค่ะ ให้เราเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 22 ให้เราสำรวจสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ครูยกตัวอย่างแล้วเมื่อกี้นะคะ บริเวณที่ครูสำรวจเมื่อกี้คือตรงไหนคะ สนามเด็กเล่นใช่ไหมคะ แล้วสิ่งที่ครูสำรวจเมื่อกี้ครูพบเจออะไรบ้างคะ มีชิงช้า นักเรียน กระดานลื่น ลูกบอล ดอกไม้ หญ้าใช่ไหมคะ ชิงช้าเป็นสิ่งไม่มีชีวิต นักเรียนเป็นสิ่งมีชีวิต กระดานลื่นเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ลูกบอลเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ดอกไม้เป็นสิ่งมีชีวิต สุดท้ายหญ้าก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ส่วนข้อที่ 2 3 4 ให้นักเรียนทำเองเลยนะคะ แล้วแต่สนามฟุตบอล โรงอาหาร หน้าบ้าน หรือว่าตลาด หรือว่าร้านขายขนม แล้วแต่นักเรียนจะทำตรงไหนนะคะ บริเวณที่เราสำรวจนะคะ ในนา แล้วแต่เราเลยนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ไปส่งใต้โพสต์เลยนะคะ และอย่าลืมทุกครั้งที่เราส่งให้เราเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นป.2 ทับไหนด้วยนะคะ เขียนชื่อเสร็จแล้วอย่าลืมส่งงานที่เราเขียนเสร็จแล้วด้วยนะคะ พยายามส่งให้ตรงเวลานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณครูมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์